อากาศยามเช้าช่างสดใสไม่มีมืดมน จะเปรียบกับคนบนถนนก็ดิ้นรนไป เมื่อเดินเข้ามาพร้อมเข้ามาพาชีวิตใหม่ สว่างสดใสมีน้ำใจไม่สิ้นหนทาง ด้วยเหตุนี้ อันความดีคนดีนั้นทำง่าย ไม่ต้องอะไรยังไงทำไมให้ใจร้อนรน ดุจเมฆขาวสว่างคราวไม่มองมน ผลิตผลเพื่อสร้างคนให้เป็นคนดี เกตุมมดีศรีวราราม นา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 
ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน มาพบกับครู Chak Sincharoen ในวิชาศิลปะ ป .หก นะครับ สัปดาห์นี้เจอกันในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้ว เนื้อหาสาระความรู้จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสีสันของเสียง ความหมายของสีสันของเสียงเนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงคุณลักษณะของเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกันสามประการ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับอ่ะอันที่หนึ่ง วิธีการบรรเลง เขาบอกว่าวิธีการบรรเลงเนี่ยหมายถึงวิธีการทำให้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยเกิดเสียงขึ้น เช่นการดีด การสี การตี และการเป่า ประการที่สองอ่ะเขาบอกว่าวัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี หมายถึงสิ่งที่นำมาทำเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น ประการที่สามคือขนาดและรูปทรง หมายถึงความสั้นยาว เล็กใหญ่ หนาบาง หนักเบา ตึงหย่อน แข็งนิ่ม ซึ่งขนาดและรูปทรงเหล่านี้สามารถส่งผลต่อการเกิดลักษณะของเสียงได้เช่นกัน อ่ะทีนี้ครูมีใบงานอยู่หนึ่งชุด อยากให้นักเรียนเนี่ย บอกสีสันของเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชนิด ตามภาพที่ปรากฏ ว่าเครื่องดนตรีดังกล่าวมีวิธีการบรรเลงอย่างไร ใช้วัสดุอะไรทำเครื่องดนตรี มีขนาดและรูปทรงเป็นอย่างไร ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปเครื่องดนตรีลงสมุดพร้อมกับเขียนคำบรรยายมาให้ด้วย เข้าใจไหมครับ อ่าเรามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าอะไร อ่ะชิ้นที่หนึ่ง ครูบอกให้เลยว่าตัวนี้ชื่อว่าระนาดเอก นักเรียนต้องบอกและเขียนบันทึกลงสมุดให้ได้ว่าสีสันของเสียงของระนาดเอกเนี่ยมีมีลักษณะเป็นอย่างไร ประกอบด้วยสาม สามอะไร สามแบบใช่ไหมอันที่หนึ่งคือวิธีการบรรเลงบรรเลงอย่างไร อันที่สองคือวัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรีชนิดนี้ทำมาจากอะไร อันที่สามคือขนาดและรูปทรงเป็นอย่างไร นักเรียนต้องสรุปให้ได้ ต่อไปชิ้นที่สอง มีชื่อว่าจะเข้ ชิ้นที่สาม อ่า เครื่องดนตรีชิ้นนี้ชื่อว่าชิง มีใครไม่รู้จักไหมครับ อ่าไม่มีนะ ต่อไป ชิ้นนี้ชื่อว่าตะโพน ต่อไป คล้องวง ต่อไป ปี ต่อไป กลองแขก อ่าต่อไปอันนี้เรียกว่า ฉาบ เล็ก อันนี้เรียกว่าคลุย อันนี้เรียกว่าซอสามสาย อันนี้เรียกว่าซออู้ อันนี้เรียกว่า ซอด้วงอ่าสำหรับวิชาศิลปะ ป .หก สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบเอ็ดก็มีเท่านี้แหละครับ เจอกันเปิดเทอมครับ วันที่แปดมีนาคมนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.